ทำไมมืดจังเลยวะ
ตั้น <laughs> ดื้อ
ขนาด 25 องศาแล้วนี่ยังร้อนขนาดนี้
สบาย ไม่รู้ มันขึ้นเอง ลูกตามไปแล้วนะ ตามไป
ตัวไหน ตัวไหน
อะไรนะ อยู่นี่ อยู่ในกระเป๋าเนี่ยแม่ จะไปเล่นเหรอ
ท่านผู้โดยสารครับ ผมกัปตันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้เราบินอยู่เหนือน่านฟ้าของประเทศไทยแล้วนะครับ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกสักครู่จะเริ่มลดระดับลงสู่ที่สุวรรณภูมิ จะใช้เวลาบินอีกประมาณ 30 นาทีจากนี้นะครับ ซึ่งจะถึงสุวรรณภูมิตรงเวลา 15 นาฬิกาตรงครับ เวลาท้องถิ่นที่ประเทศไทย สภาพอากาศที่สนามบินอากาศดีครับ อุณหภูมิ 34 องศาเซลเซียส ผมและน้องๆ ลูกเรือทุกคนหวังว่าท่านผู้โดยสารทุกท่านคงได้รับความสะดวกสบายจากบริการของสายการบินไทยแอร์เอเชีย X นะครับ และขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่กลับมาเลือกใช้บริการสายการบินไทยแอร์เอเชีย X ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, your captain speaking once again. We are right now over Thailand airspace. Welcome to Thailand. And in a few moments, we will start descent to the airport. Expect touchdown in about 30 minutes from now, in about 30 minutes from now. Landing time will be at 3 p.m., 3 p.m. local time, Thailand. And you may adjust your watch right now. The present time right now is 2:25 p.m. local time, Thailand.
The time right now in Bangkok is 2:25 p.m. and we will be landing at 3 p.m. local time Thailand. Temperature at Bangkok right now is 34 degrees Celsius with partly cloudy sky, and there is a chance of thunderstorm rain in the evening. We hope that you are comfortable and enjoy the flight.
ต้าดู ดูพ่อ
นั่งรถไฟจาก
ดูพ่อนอน
อินชอน
อ้าว พ่อถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ รถไฟจากอินชอนไปโซลเนาะ ดูคนดื้อ
หิวอะไรลูก หิวขนมเหรอ หิวแม่เหรอ ทำไมมันแบบ
ไปล้างเลย ห้องน้ำเด็ก มันมีห้องน้ำเด็กอยู่ เยอะเลย ไปดิ เดี๋ยวพาไปดู
พ่อพามันไปล้าง ตั้ง
ไปล้าง ล้างก้นหน่อย
พ่อล้างก้นหน่อย ลูกอยากล้างก้นไหม
ไม่เอา
จะตังค์มันเก็บไว้อะไรนักหนา บอกให้กูหาผัว ผัวรวยๆ แล้วจะได้ตังค์ จะเดินเหรอ
น้ำไหนอ่ะ จบแล้ว
เร็ว
ๆ นอนก็อยู่บ้าน เร็วขึ้นมา เร็ว
คีตันมัน
ดูดิ อายเขานี่ เร็วๆ
ลูก
พื้นสกปรก เร็ว เร็ว คนดื้อ เดี๋ยวเหยียบคนไหมเนี่ย เหยียบไหม
ไม่ ไม่เหยียบหรอก
เร็ว มาถ่ายรูป
ไม่เหยียบ
ทิ้งยาให้แม่หน่อย
เร็ว
ทิ้งยา
ทิ้งยา
ให้แม่หน่อย ทิ้งขยะ
เอาทิ้งขยะ ถังขยะ
เก่งจังเลย ตอนนี้
ดูไอ้ลิงน้อย มันเล่นบนเครื่อง ไม่ยอมนั่ง คนดื้อ หันหน้ามาดิคนดื้อ นี่ อ้าวเหรอ หัวล้าน หัวล้าน หันหน้ามาดิ ไอ้หัวล้าน คีตัน
ไหน
คีตัน เอา ไม่ยักเย้า เอา พ่อเรียกเฉยๆ เอา ไม่ว่า ไม่ว่า โอเค โอเค อย่าร้องไห้แล้วกันนะ อยากดูตอนมันร้องไห้จังเลย เลิกเล่นได้แล้วมั้ง คนดื้อ
หนาวไหมลูก ไม่หนาวหรอ ชอบไหมแบบเนี้ย
ไม่ถ่ายวิวเหรอนุ่น นุ่น วิวสวยนะเขาถ่ายกันอยู่เนี่ย
แม่ แม่จะจีเต้น
เปียกนะลูก เอ้า เป็นไง ชอบไหมครับ ชอบ
ครับ ไปถ่ายรูป